สองจุดสาม E Calibre ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หยัดไปแล้วกว่า สี่แสน บาทครับ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับผมกับตัวนี้เลยครับ Nissan Navara ปีใหม่ๆหน้าหล่อนะทรงสปอร์ตเลยแล้วบอกกันนะว่าสเปคแบบนี้ไม่มีที่ไหนในตลาดนะครับผมมาที่นี่โตออโต้คาร์จัดให้สวยๆ แจ่มๆ พร้อมใช้งานนะครับนะดูด้านในกันหน่อย feel นี้นะครับออปชั่นแล้วก็ผมมองว่าด้านในนี่เหนือกระบะเลยนะ เรื่องของความสวยงาม เรื่องของความสะอาดสะอ้านน้ำไล่ตั้งแต่พวงมาลัยเข้าไปนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังแอร์โซนครบนะ แล้วก็ตัวเบาะสวยงามน่าใช้ที่ชาร์จด้านท้ายมีหลังคากว้างสูงโปร่งโล่งนะครับผมขับง่ายขับสบายครับ สนใจติดต่อกันมาคันนี้ราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ผมติดต่อมาได้เลย ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด กับสเปคกระบะออโต้ผ่อนแค่ แปดพัน สี่ประตู